มาครับเพื่อนวันนี้นะครับลุงตู่จะมาแนะนำเพื่อนๆครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกครับก่อนที่เราจะเริ่มหยอดแป้งนะครับ ต้องทำ3สิ่งนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับผสมแป้งจนเสร็จสิ้นที่จะพร้อมหยอดนะครับ3สิ่งนี้คืออะไรนะครับ มาดูกันเนาะ3สิ่งนั้นนะครับ ก็คือสิ่งแรกที่ทำเลยคือ เราจะต้องเปิดไฟอ่อนๆครับดูนะ นี่นะครับ นี่ครับสิ่งแรกทำคือเปิดไฟอ่อนครับถ้าหัวไม่ขีดแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมนี่นะใช้ไฟประมาณนี้พอเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกครับหรือสิ่งที่1นะ และสิ่งที่2นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเปิดไฟเตาแก๊สครกแล้วก็ต้องเช็คความร้อนครับ เช็คดูว่าบ้านครกร้อน พร้อมที่จะหยอดแป้งหรือยังครับดูนะเช็คแล้วนะนี่คือความร้อนได้ที่นะครับ พร้อมที่หยอดแป้งแล้วนะ สิ่งที่3ครับก็คือ ทานนี่นะครับทาเนยนะครับ หรือทาน้ำมันก็ได้นะครับนะทาทั่วครับแบบนี้นะครับ นี่นะทาทั่วอย่างนี้นะครับ นี่ครับทาทุกครั้งครับทาทุกครั้งที่เราหยอดแป้งนะครับ แบบนี้นะครับ แป้งเราครับจะได้ไม่ติดนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับเท่านี้ครับเท่านี้เราก็หยอดแป้งได้นะครับเพื่อนๆอย่ามาทวนนะครับคือ1ก่อนที่เราหยอดแป้งนะครับ คือเปิดไฟอ่อนนะครับถ้าหัวไม่ขีดและ2เช็คความร้อนบ้านโคกครับให้ได้ที่เมื่อได้ที่แล้วนะครับ และมา3เราก็ทาเนยหรือทาน้ำมันนะครับ เท่านี้เราก็หยอดแป้งได้เลยนะครับเพื่อนและถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมีอาชีพอยากทำครกเป็นนะครับ ทักมาหาลุงตู่นะครับลุงตู่มีคอร์สสอนสูตรทำครกทำกันแบบง่ายๆครับใช้เวลาเรียนไม่นานครับ2-3 ชั่วโมงครับเพื่อนลุงตู่อยู่สมุทรสาครครับถ้าใครสนใจทักไปนะครับไว้เจอกันนะครับ